สวัสดีครับ ผม Pee Smiles ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรับชมฟุตบอลไทยลีกที่อยู่ในรูปแบบของเกม eFootball ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมระหว่างอุทัยธานีพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ และก่อนที่จะรับชมครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้และผม Pee Smiles ด้วยนะครับ และนี่ครับฝั่งบุรีรัมย์ครับกัปตันต้นก็ปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมครับว่า ไปสู้ให้เต็มที่ มา กันที่เกม
Welcome to those who have joined us all around
ไทยลีกครับเกมระหว่างอุทัยธานี เอฟซี พบบุรีรัมย์
beautiful
ยูไนเต็ด
The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is a place to be. Please welcome everyone. The pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. Well, this formation was traditionally considered a bit defensive, but it's now very much back in vogue due to some
เริ่มต้นจาก ฝั่งอุทัยครับ บุญเกียรติวงศา แจ่มผู้รักษา ประตูตามมาด้วย ชาลาลัมโปทิตาธรเซซ่า
Yeah, the three five two has been used by some of the biggest and most
เจมส์เบเลสฟ อร์ด ลูคาสนรากร สิริมงคล อองทรู
successful teams around, Peter. You know, one of its key strengths is the fact that it's well suited to playing out from the back. And I think you'd have to have a look at the weakness in that pattern because they can get forward
เบเนวิทก็เป็นสำรอง ครับส่วนบุรีรัมย์ ชัดชัยบุตรพรม
with ease.
ตามมาด้วย
You can create overloads because you're not going to get teams pressing defenders
มาเซโลพันษาคิมินฮยอก ทาบินะลีออนเจมส์คิสปิมโกลันคาสิทธิ์นฤบดินทร์
So if you've got centre-backs doing
เกีย เม่บิสลี่ มาตินบัวเกีย
on the ball, this system is a great fit.
เริ่ม battle ครับ อุทัยเคลียร์บอลก่อน
So that's got underway.
มาที่เซซ่า เซซ่า เอาเสียบอลให้บุรีรัมย์เกียเม่บิสโซลี่ บิสโซลี่ยิงไม่ได้ครับ เกือบไปครับ
The movement mistake, the speed slipped
ลีออนเจมตามมาบีบ และจังหวะนี้
The defence, though, able to hold on this time.
บุรีรัมย์ตาม มาบีบ ต้องจ่ายออกมา บอลอยู่ที่ลูคัส ยังได้อยู่ครับอุทัย
Great
แล้วมาที่ชาลาลัมโปส แล้วมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับ เป็นจังหวะล้ำหน้าครับของชาลาลัมโปส คิมินฮยอก เปิดยาวขึ้นมา อุทัยเก็บได้ แล้วจังหวะนี้
Challenge there.
นฤบดินทร์เก็บได้มาที่พรรษามาเซโล ทาบินัส ทาบินัสมองอยู่ แล้วเลือกจ่ายมาให้คิสปิม คิสปิมเลือกเปิดเข้าไปแล้วบิสโซลีโกโก หนึ่งต่อศูนย์ครับที่บุรีรัมย์จะขึ้นนำจาก
It was
กิโยเม บิสโซลี
and the finish unerring. So well played, Peter. Did a great job keeping sight of that one.
ออกนำอย่างรวดเร็วครับสำหรับกิโยเมบิสโซลีภายใน สิบห้านาทีเท่านั้นครับ
Number seven.
ดูกันอีกครั้งครับจ่ายมาให้คิสปิมแล้วคิสปิมเลือกเปิดไปถึง หัวบิสโซลีได้เทคตัวมงไม่พลาดครับดูอีกครั้งครับ คิสปิม เปิดบอลเข้าไปแล้ว จบที่เกียร์เม่บิสโซลี่ครับ ก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Early goal.
จังหวะนี้ อุทัย
And if you have just joined us,
ยังครองบอลได้ จ่ายมาให้เพื่อน
one
แล้วโดนตัดได้
one nil the score.
บุรีรัมย์อยู่ที่โบเกียโกลันคอซิสมาที่ลีออนเจม ลีออนเจมจ่ายจังหวะนี้ก็ติดผู้เล่นของอุทัย อุทัยยังได้อยู่แล้วสิริมงคลเลือกจ่ายออกมาให้โบเลสฟอร์ดโบเลสฟอร์ดจ่ายเข้าในจังหวะนี้ยังติดเซฟของชัชชัยบุตรพรหมแล้วคิสปิม เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนโบเกียตามมาจังหวะนี้โบเกีย แย่งบอลมาได้โบอาเกียยังไงดีโบอาเกีย โบเกียพลิกหนีจ่ายเข้าในมาจะให้ บิสโซลี่ก็ไม่ได้ครับ แล้วบอกโก้บอกโก้ เลือกจ่ายมาให้อองทูอองทูเสียบอลให้บุรีรัมย์ แล้ว จังหวะนี้บิสโซลี่เก็บได้
He's dealt with that really well.
บอลไปไม่ถึงลีออนเจมส์ครับ แล้ว บุญยเกียรติบุญยเกียรติเตะออกมาจังหวะนี้อุทัยยังเก็บได้ โดนเบียดอยู่
Just eases him off.
ลีออนเจมส์ตามช่วยเพื่อน โบเกีย จะจ่ายก็ไม่ได้ครับ
Buriram United are one up.
แล้วสิริมงคลสิริมงคลเลือกจ่ายออกมาให้อองทูเสียบอลให้บุรีรัมย์เหมือนกันแล้วโบเกียบวงมาให้บิสลี่บิสลี่ออกมาให้ทาบินัส ทาบินัสมองมองแล้วเปิดเข้าไป
Skillfully
อุทัยยังดักได้ แล้วจังหวะนี้
so on the ball.
บอลอยู่ที่ออง ทู
What can they make of this?
ออกมาให้ บอกโก้บอกโก้เสียบอลให้บุรีรัมย์แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกม สี่สิบห้า นาทีแรกครับ
Very neat watch up to now, but
เป็น บุรีรัมย์ครับออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากกิยเม่บิสโซลี่ครับ
and combative throughout. There's plenty of positives to take despite the lead being so small. Peter. Playing well to a little more composure up front, perhaps. That's not too much to ask. Buriram United
และตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ครับเริ่มต้นจากนาทีที่ สิบห้า ครับ
nil up.
จังหวะประตูขึ้นนำของบุรีรัมย์จังหวะนี้เป็นบิสโซลี่ครับ ได้เทคตัวมงจากการเปิดของลูคัสคริสปิมครับ เดี๋ยวนาทีที่ ยี่สิบห้า ครับ อุทัยไม่ยอมครับทำเกมบุกขึ้นมาบ้างยิงไปจังหวะนี้ก็ ติดเซฟครับสำหรับลูกยิงของอ่องทูครับ ติดเซฟของชัดชัยบุตรพรหม ตอนนี้เรามาดู สถิติในช่วงครึ่งแรกครับ เริ่มต้นที่การ ครอบครองบอลครับ เป็นอุทัยธานี เอฟ ซี ครับครองบอลมากกว่าบุรีรัมย์ครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการยิงครับมีฝั่งละหนึ่งครั้ง ในเรื่องการผ่านบอลครับก็เป็นอุทัยธานีเจ้าบ้านครับผ่านบอลได้มากกว่าครับ สามสิบสี่ พาสสำเร็จ สามสิบสอง พาสส่วนบุรีรัมย์ ผ่านบอล ยี่สิบ พาสสำเร็จ สิบห้า พาส บอลคอสกันบ้างครับบุรีรัมย์ก็คอสไปสองครั้ง ส่วนเรื่อง บอล intercept ครับการตัดบอลอุทัยธานี เอฟ ซี ก็ทำได้ ดีมากครับตัดบอลจากบุรีรัมย์ไปได้สี่ครั้งส่วน บุรีรัมย์ตัดบอลจากฝั่งอุทัยไปได้หนึ่งครั้ง และในเรื่องที่บุรีรัมย์ทำได้ดีครับ เรื่องการ tackle ครับ บุรีรัมย์ก็ทำไปได้ห้าครั้งอุทัยทำไปได้สองครั้ง และในช่วงครึ่งแรกครับ ก็เป็นทางฝั่งบุรีรัมย์ครับที่ได้ออกแรงเซฟไปหนึ่งครั้ง
Everyone, please
และกลับมาดูเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ เริ่ม battle ครับ
So once again on score.
สกอร์ตอนนี้ยังเป็นบุรีรัมย์ครับออกนำ
A solitary goal.
อุทัยธานี เอฟซี อยู่หนึ่งต่อศูนย์ แล้วนฤบดินทร์เลือกแทงมาให้โกลันคอสิต โกลันคอสิต ป้อนคืนมาให้ลีออนเจม ลีออนเจมมองแล้วจังหวะนี้บิสโซลี่โอ้ย ใส่สกอร์ที่สองยังไม่ได้ครับสำหรับบุรีรัมย์
Worked to die for, and it set him up beautifully.
ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับสำหรับการเล่นของลีออนเจม แล้วจังหวะนี้บอลอยู่ที่อุทัยธานี เอฟซี ทิตาธร นรากร สิริมงคล เสียบอลให้บุรีรัมย์บอลอยู่ที่ลีออนเจม
Still that goal to go.
โกลันคอสิต วางข้ามมาให้นฤบดินทร์ โกลันคอสิตอีกทีหนึ่ง
And he was.
คิสปิมแล้ว มีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับ เป็นจังหวะ ล้ำหน้าครับของทางคริสปิมครับ ก็เหลื่อมไปนิดนึงครับ แล้วเปิดจามา บุรีรัมย์เก็บได้ โบเกีย เอา
Two.
โดนตัดไปได้แล้วจังหวะนี้
What are you thinking? Well, I'm inclined to
บอลเข้าทางบุรีรัมย์
I was in that dugout and I want the players to, to get on the front foot and
คิสปิม มาที่บิสลี่โบ เกีย
just trying to, to make mistakes.
โบอาเกียจะยิงจังหวะนี้ก็ยัง ติดผู้เล่นของอุทัยอยู่แล้วอุทัยจะสวน บอโก้ บอโก้ บุรีรัมย์เบียดอยู่แล้วสุดท้ายบอลออกครับ
Bicep to bicep. So the manager can make a change
อุทัยขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ครับ
in the game here.
เอาจากกฤษลาภตระกูลเข้าแทนลูคัสครับ
Tactical or injury related here. I think it's just all about the push for a goal.
บุรีรัมย์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาสุภชัยกับ พิธิวัฒน์เข้าครับ บอลทุ่มครับทาบินัสทุ่ม ได้อยู่สุภชัย
Buriram United still have the cards to affect this game.
คิสปิม บอลอยู่ที่บิสโซลี่ คืนกลับมาให้คิสปิมคิสปิมขอลองยิงเองจังหวะนี้ก็เข้ามือบุญยเกียรติครับ
Straight at the keeper.
Yeah, that's a decent try when you consider the range.
บุญเกียรติ เปิดยาวมา อาเซโลเก็บได้ แล้วพรรษาคืนมาให้ชัดชัย ชัดชัย เปิดยาวมา นฤบดินทร์ เก็บได้ จ่ายมาให้พิธิวัฒน์ บิสลี่บิสลี่พาบอลหนีอยู่มาที่สุภชัยสุภชัยออกข้างมาให้ทาบินัส
Good chemistry is
ทาบินัสเก็บได้
That's nice.
ทาบินัสจ่ายเข้าในมาแล้วสุภชัยใจเด็ดก็โก โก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  สองต่อศูนย์ครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แซงอุทัยธานีจากสุภชัยใจเด็ด
And perfect accuracy. Speed of thought, speed of action. That's another really clever finish.
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้ของ ทาบินัส ทาบินัสจ่ายเข้าในมาแล้วจบที่สุภชัยใจเด็ดไม่พลาดครับ
Final checks on the touchline.
อุทัยเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
And now,
เอาดาเบเล่กับเทียโก้
for me, this was the obvious substitution.
เข้า
He's become just a little jaded.
และบุรีรัมย์เปลี่ยนอีกสองคนครับเอาดิออนคูกับศศลักษณ์เข้า ก็ ถอด แบ็กสองข้างอย่างทาบินาสกับ
Radiating in a two-goal lead. Yeah, I can't think of a better time.
นฤบดินทร์ออกครับแล้วจังหวะนี้ สามศูนย์ไม่ได้ครับ โอ้ย
No harm at all.
ได้ล่อเป้าไปแล้วครับแต่ใส่สกอร์ไม่ได้สำหรับบิสโซลี่ แล้วอุทัยอยู่ที่ทิตาธร
Gently done.
จ่ายออกมาแล้วชาลันโปสชาลันโปส
Found a way through.
โอ้ย เกือบได้จบสกอร์
That is
ครับ
what he had in mind.
ยังดีครับที่ไม่เป็นประตู แล้วบุรีรัมย์ขอเปลี่ยน
Buriram United making another change.
อีกหนึ่งคนครับถอดคริสปิมออกครับ
Was called into question.
ใส่อาทิตย์เบิก
There's absolutely nothing wrong with his heart and, and the efforts he put in. He was very willing, but not quite able.
ชัดชัยเปิดยาวมา แต่จังหวะนี้บุรีรัมย์เก็บได้
Minutes
มาที่ศศลักษณ์ศศลักษณ์ยกมาให้อาทิตย์เบิกอาทิตย์เบิก
Played into space out
จังหวะนี้สุภชัย โอ้ย
That has been blocked clear.
ได้ไหม ยังเคลียร์ทิ้งมาได้แล้วก็จบเกมครับเป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Smiles all round as they shape
เอาชนะ
forge in the post-match euphoria.
อุทัยธานี เอฟซีได้
Energy,
สองต่อศูนย์ครับ
industry and inspiration. A Really satisfying day's work. How do you look back?
และ man of the match ของเกมนี้ครับ สุภชัยออกเป็นกิเยเม่บิสโซลี่ครับ ก็บิสโซลี่ก็บอกครับว่าเกมนี้ เป็นเกมที่ไม่ง่าย พวกเราก็ช่วยกันสู้ช่วยกันเล่น และผมก็มีส่วนในการทำประตูด้วย มาดูไฮไลท์ของเกมคู่นี้ครับ เริ่มต้นจากนาทีที่ สิบห้า ครับ จังหวะนี้ บิสโซลี่ก็โหม่งไม่พลาดครับ ก็เป็นลูกเปิดของลูคัสคริสปิมครับ ลูกเปิดที่อันตรายครับของคริสปิม ดูกันอีกครั้งครับนี่ครับ เปิดมาแล้วเป็น เกียเม่บิสโซลี่ครับ ที่ได้เทคตัวโมง และนาทีที่ ยี่สิบห้า อุทัยธานีไม่ยอมครับ ขอสู้บ้างจังหวะนี้ แต่ว่ายิงไปก็ ติดเซฟของฉัตรชัยบุตรพรหมครับที่ใช้ขาเซฟ และนาทีที่ ห้าสิบสอง เขาสิทธิ์พลิกพลิก จ่ายมาให้เพื่อน แล้วกระดกมาจังหวะนี้ บิสโซลี่ได้มีโอกาสก็ยิง เหินคานออกไปครับ แต่เกมยังไม่จบครับนาทีที่ แปดสิบสี่ บุรีรัมย์ทำเกมบุกต่อเนื่อง สุภชัยใจเด็ดตัวสำรองลงมาก็ทำประตูได้ครับ จากการจ่ายของ เจฟสันทาบินายครับ และนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับ บุรีรัมย์ยังหาโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มให้ได้ แล้ว เป็นเกียเม่บิสลี่คนเดิมครับที่ เกมนี้ก็ ยิงได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังใส่สกอร์เพิ่มไม่ได้ แต่ว่าช่วง เก้าสิบบวกหนึ่งครับ อุทัยธานี เอฟ ซี ได้ขอลองยิงบ้างจังหวะนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นประตูครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปได้ สองต่อศูนย์ ครับ แล้วตอนนี้เรามาดูสถิติในช่วง ในเกมนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่การครอบครองบอลครับ ก็ บุรีรัมย์ครับครองบอล ได้มากกว่าอุทัยธานี เอฟ ซี ครับอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการทำประตูครับ อุทัยธานี เอฟ ซี ก็มีโอกาส สอง ครั้ง บุรีรัมย์มีโอกาส ห้า ครั้ง บุรีรัมย์นี่ยิงตรงกรอบไปถึง สาม ครั้งเลยนะครับ แม้ว่าจะมียิงนกไปบ้างครับ แต่ก็ได้มา สอง ประตูที่เป็น สอง ประตูแห่งชัยชนะครับ จังหวะในการฟาวล์ครับ ก็ฟาวล์กันฝั่งละหนึ่งครั้ง จังหวะล้ำหน้าครับ ก็มีกันคนละหนึ่งครั้งเหมือนกันครับ ในเรื่องการผ่านบอลครับ ก็ทำได้ใกล้เคียงกันครับ อุทัยธานี เอฟ ซี นี่ ผ่านบอลไป ห้าสิบเก้า พาสสำเร็จ ห้าสิบสาม พาส ส่วนบุรีรัมย์ผ่านบอล ห้าสิบเจ็ด พาสสำเร็จ สี่สิบแปด พาส และในเรื่องที่อุทัยทำได้ยอดเยี่ยมครับ เกมนี้ก็เป็นเรื่องการตัดบอลครับ ตัดบอลไปได้ หก ครั้ง ส่วนบุรีรัมย์ตัดบอลไปได้ ห้า ครั้ง จังหวะการออกแรงเซฟครับ ก็ออกแรงเซฟไปฝั่งละหนึ่งครั้งครับ และผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนี้ครับ ก็เป็นผู้เล่นฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด กิโยเม่ บิสโซลี่ครับ และก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผม Pee Smiles ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการจำลองเกมฟุตบอลไทยลีกที่อยู่ในรูปแบบของเกม eFootball ครับ ครั้งหน้า ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะเป็นเกมระหว่างบุรีรัมย์เจอกับทีมไหน วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ Goodbye.